เฮ้ยไม่ต้องร้อง มาอยู่กับพี่แล้วมาถึงพี่แล้วไม่ต้องร้องแล้วมีงานทำแล้ว เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เขาหางานให้ทำรู้ป่ะ
ครับ
เออ เอาเอาเอากินให้อิ่ม เดี๋ยวพี่เดี๋ยวต้อมหาที่นอนให้น้องด้วยนะ
ได้ครับผม
อ่าหาที่นอนให้น้องเขาด้วยแล้วก็ พรุ่งนี้เช้าก็หางานให้น้องทำ
ครับ นี่เขาเดินมาจากไหนอ่ะ
เฮ้ยน้องไปไหนกันน่ะ
เดินไปเรื่อยๆครับพี่
เดินไปเรื่อยๆอ้าวเดินไปไหนเดินไปเรื่อยๆ
อ่าผมมาทำงานแล้วผิดกับนายจ้างครับ ผมเลยเดินไปเรื่อยว่าจะไปสอบหางานทำครับ
อ๋อทำงานแล้วทะเลาะกับนายจ้าง
ครับผม
อ้าวแล้วจะไปไหนเนี่ย
ก็เดินไปเรื่อยๆครับ หางานทำ
เดินไปเรื่อยๆหางานทำอ้าว
ครับ
ยังไงเดี๋ยวจะไปกันยังไงเนี่ยดึกดึกดื่นดื่นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาคุยกันก่อนต้อมไปเปิดผ้าให้น้องเข้ามาหน่อยเร็ว
ครับ
มามาเข้าเข้ามาคุยกันก่อนเร็ว
ครับ
มาเข้ามา
ครับผมครับ
ไปกันยังไงเนี่ยไปมากันยังไงเนี่ย
อ่าผมมาทำงานแล้วทะเลาะกับลูกเจ้านายครับ
เหรอ
ครับผม
เอาแล้วจะไปไหนกันเนี่ยเดินไปกันเนี่ย
ก็จะเดินไปเรื่อยๆครับไปหางานทำ
เดินไปเรื่อยๆ
ครับผม
อ้าวไม่มีจุดหมายปลายทางเหรอ
ไม่มีครับ
โอ้กินข้าวกินปลากันมายังเนี่ย
ยังครับ
ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวหา กินกับพี่ป่ะ
ครับ
กินกับพี่ป่ะ
ครับผม
กินอ่ามาเดี๋ยวเดี๋ยวหาถ้วยหาจานให้น้องกินข้าวกินหมูกระทะกับเรานี่แหละไม่เป็นไรเดี๋ยวกินหมูกระทะกับพี่นี่แหละเอาเดี๋ยวมามานั่งฝั่งนี้มามันจะได้ใกล้ๆเตา
อ่านั่งนี่ก็ได้อะ
มา เอาเดี๋ยวขยับขยับขยับต้อมต้อมมานั่งฝั่งพี่ก็ได้มาเดี๋ยวให้น้องนั่งฝั่งนั้นนั่งใกล้ๆเตา
นั่งนี่ก็ได้อะ
มามาเอา จัดการเลยนี่ถ้วยจานตะกงตะเกียบหยิบเอาเลยอยากได้อะไร
ครับผม
ไปมากันยังไงวะเนี่ย อ่าย่างย่างเลยย่างเลยไม่ต้องเกรงใจกินกันเลยนะ กินกันเลย เอาไอ้นี่มามาย่างกันก็ได้ แล้วเองจะไปยังไงกันต่อเนี่ย
ก็จะเดินไปเรื่อยๆครับพี่
ฮะ
ก็จะเดินไปเรื่อยๆครับ
เดินไปเรื่อยๆ
ครับ
โอ้โห แล้วมีจุดหมายปลายทางไหมเนี่ยว่าจะไปไหนกันเนี่ย
ไม่มีครับว่า
ไม่มี
จะเดินไป หางานทำ
จะเดินไปหางานทำ
ครับผม
โห มากันยังไงไปกันยังไงวะเนี่ยจะไปหางานทำอันนี้พี่น้องกันเหรอ
ใช่ครับอันนี้
อ๋อ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ครับ
เอากินเลยไม่ต้องเกรงใจอ่ะอ่ะน้ำจิ้ม พี่กำลังกินข้าวกันพอดีเลยกำลังปิดร้านกันพอดีเลย คิดว่าจะไปหางานอะไรทำกันนะ
ก็จะเดินไป ตามร้าน ขายของนะครับก็ไปของานเขาทำ
โอ้โห เฮ้ยไม่ต้องร้อง จะร้องทำไม มึงจะร้องทำไมวะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง เออ เฮ้ย เอาเอากินกันเลยกินเต็มที่เลยเด้อ
ครับ
เดี๋ยวกินไปคุยกันไป โอ้ตายเลยเอาเอาเอา เดี๋ยว อยากทำงานกับพี่กันไหมล่ะ
อยากครับ
อยากทำงานกับพี่กันไหม
อยากครับ
อยาก
ครับ
ทำอะไรก็ได้เหรอ
ได้หมดครับ ได้หมด
ทำได้หมดเลย
ครับผม
เอา ที่นอนเรามีเหลือไหมอะต้อม
เรือครับมีอยู่ครับ
มีที่นอนอยู่ปะ
มีครับ
อ๋อมีอยู่ อ่ะ มีที่นอนอยู่เดี๋ยว ไม่ต้องไปไหนนะเดี๋ยวนอนอยู่นี่เลย
ครับพี่
แล้วก็ทำงานกับพี่นี่แหละลองทำดูว่าทำได้ไหม
ครับ
ทำอะไรได้ก็ช่วยพี่เขาทำกันเนี่ยงานพวกพี่เขา มีให้ทำอยู่ ทำอะไรได้ก็ช่วยพวกพี่เขาทำ
ครับพี่
เออ อ่ะกินให้อิ่ม กินเต็มที่เลย เดี๋ยวไอ้ พรุ่งนี้ต้อม ดูงานให้น้องเขาทำเด้อ
ได้ครับ
หาหางานให้น้องเขาทำแล้วก็สอนน้องเขาพร้อมทำงานเลยเปล่าพรุ่งนี้
ครับพี่
พร้อมเลยใช่ไหม
พร้อมครับ
เดี๋ยวอยู่กับพี่แหละไม่ต้องไปไหนหรอกเดิน เล่ร่อนไปนู่นไปนี่เดี๋ยวก็ ไม่มีที่อยู่ที่กินเองอีก ยังไม่รู้เลยว่าจะไปหางานอะไรทำกัน
พี่
นั่นแหละไม่ต้องเล่ร่อนแล้วก็อยู่กับพี่นี่แหละแล้วก็ช่วยพี่เขาทำ เออเดี๋ยวพี่ก็จะดูพวกเองอะว่าพวกเองทำงานอะไรได้บ้างเดี๋ยวค่าแรงค่อยคุยกัน
ครับพี่
อ่าอ่ะ กินกันก่อน แล้วก็ นั่นแหละก็ตามนั้นแหละก็ตามที่พี่บอกนั่นแหละเดี๋ยวให้พี่ต้อมเขาจัดการเองเดี๋ยวพี่ต้อมเขาหาที่หลับที่นอนให้แล้วก็ เดี๋ยวหางานหาการให้ทำ พรุ่งนี้เช้าก็ดูแลการอยู่การกินน้องเขาด้วยนะวันนะครับ อร่อยกันไหม อ่า กินไปกินไป